ดูดป้าอีฮะอะไรเราเนี่ย
ค่อยๆว้า
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเช้าแล้วเช้าแล้วได้แล้วได้แล้วมาพี่น้องเมื่อวานนี่
ลายมาป่ามัน
นี่นี่
อ๋อได้ลาย
นี่นะอะไรแล้วไปพี่น้องไปสิกิน
เสือ อีน่ะ
พักเบรกกัน
น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนมาพบมาพบกับสาวลาวเส้นเก่าเส้นเคยเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยยังหิวนอนอยู่มาแต่สมพูดเมื่อคืนนี้ตอนนี้เฮาก็มาเผาน้องงัว <laughs> พี่น้องเอ้ยเพราะว่างัวสาวลาวได้ได้ลูกเลยเบิ่งตายังเบลออยู่เลยอ่ะอย่ามองตาได้ไหม
สบายดีพี่น้อง
ถ้าเธอไม่แคร์
<laughs>
แม่นบ่มี
เลย
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์เพิ่นนะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังนั่งเผาน้องงัวเนาะพี่น้องรอลุ้นน้ำสาวลาวนี่เด้อพี่น้องว่าเฮาสิได้น้องงัวอยู่บ่หรือว่าสาวลาวสิรับปลารับปลาน้องงัวตื่นตื่นมาบ่ได้กินซ้ำพี่น้องเพราะว่าสาวลาวรับปลาแม่มันกินเองบีเอาเอางาน้อยมันตีลงงาน้อยมันเอ้ยเจอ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 อย่าไล่ลูกไปแม่ไปแม่ไปแม่ไล่มันหนี้ลูกหมาน่ะมันห่วงลูกมันลูก
ตอนเขานอนกับไอ้เพน
ว่า สม สมกบกำลังได้ลูกเนาะเอาพี่น้อง
อีสมอี
สมโอบ่สมโอ
แม่แม่แม่ตอนเขานอนหลินเกมน้ำไอ้เพนหั่นน่ะ
สมโอกำลังได้ลูก พูดลูกไปเอาโตมันดกพูดลูกเอ้ยอันนี้มันบ่ดก
ไปเอาตัวรกหัวนะ
เอางาน้อยๆมันน่ะดิยังดีที่เฮายังมีหญ้าฟันนี่กำลังสิออกเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องนะบี้
สบายดีบีสบายดีแพนด้าระวังมันดีดเด้อหวายมันสิดีดเฮาพี่ได้เนาะคันว่าแบบนี้
แม่แม่ มันเด้เนาะ
ตอนเนี้ย
ลูกมัน
<coughs> ยังบ่อันน่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮานั่นยังง่วงขี้ตานอนอยู่พี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้มาแต่สมโพธิเนาะพี่น้องเฮาก็มาได้ข่าวว่างัวเฮาโอ้ยจะมาเชือกพันคอมันแต่ลูกอันนั้นนะแม่ก็เอาเชือกพันคอลูกแต่เด้มันใหญ่มาเองบ่ลูกมันนะ
เออมันลุกขึ้นแล้วมีแต่ลงลงลงลุกขึ้น
แม่นว่าลูกมันยังบ่แข็งแรงบ่พี่น้อง
มันจะ มันมันจะใหญ่ไปเลย
ลูกขึ้นมาก็ยังยังล้มอยู่เพราะว่าหาก็ได้มื้อเช้านี้เพราะว่าเช้าลาวมากันเช้าลาวสลบไป
สรุป
นอนเนาะพี่น้องนอนตื่นขึ้นมายังนอนบ่อิ่มพี่น้องได้ข่าวว่างัว
นอนน้ำทาง ว่าไงลูก
งัวได้ลูกแม่ใหญ่ใส่สาวลาวมาเผาน้องงัวอีกพี่น้องเอ้ยนี่เฮาสิรอลุ้นว่าเฮาสิได้บ่น้องงัวก็หาก็ออกมาแค่นี้ถ้ารอลุ้นเนาะพี่น้องสาวลาวสิได้น้องงัวบ่สปูอีนาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาหมักโพดมาให้
สบายดีพี่น้อง
หมักโพดงามแล้วเนาะ
เอองามอยู่เอื้อยอันน้องโพดแดงนั่นอีกจักสิหามื้อจังสิตัดเพิ่นว่า
เออ
หากะตัดแต่โพดขาว
อืมนี่ก็ฮักกับลูกลูกก็มาเผาน้องงัวไปตาสิรับก่อนน้องงัว
ลูกมันตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่
เออเผากันนั่งเผาใกล้แล้วเด้อจิ
นั่งนั่งเล่นนั่งเล่นเผาใกล้ย่านมันบ่อันน่ะบ่ทันมัน
เออ เอาเกี่ยวใกล้ป้าบ่เห็นแล้วบ่ได้เลี้ยงบ่คัก
เออว่านั่งเล่นกับเด็กน้อย
เออ
อิหยังอันน่ะน่ะ
สบายดีดู
บ่ สบายดี
สบายดีดูเอ้ยอาย
เอออืมเออ
เด็ด
บ่เป็นหยังคอยปรับปรุงไป
งามเบิ่ง เอาโพดแดงแก่แล้วจะมาให้ซีบอีก
โอ้ยขอบใจหลายๆ
เมื่ออะไรไร
เออโดยโดย
เขาไปเผาสวน
เออออกสวนเลยผู้บ่นี่
เออ
เออมันมีหนทางไปบ่
บ่จอดจวนหัวพัวแต่
เออแล้วข้ามไป
งัววนยำมาแล้ว
เออโอ้สะบุยหน้าเก่งขนาดพี่น้องขับสลิงว่าเจ้าใจใกล้มันลายลุงปล่อยปล่อย
ตัวให้มันดิ
มันบักดอนมันบ่ให้มันกินน้ำเนาะลุง
รถมาอุ้ยงามๆเลยนะสวัสดีต้นอ่อนต้น
อืม โอ้ย
แม่ลูกต้นอ่อน
เออเอาไปใกล้อีหลี
แบบนั้นบ่แม่ลองมาส้นดูดิ
อืม
ออกเลย อืม
เฮาน่ะมาเผางัวก็ยังนอน
เฮาก็คือกัน
ตอนนี้กำลังเอาหญ้าให้งัวเนาะพี่น้องเฮาก็โอ้ขาวพี่น้องเอ้ยบ้านนี้แสนร้อนสินอนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย สินอนก่อนน้องงัวได้บ่พี่น้องอันนี้คือสิเป็นแนวใดรอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ปล่อยให้งัวเฮากินหญ้าไปก่อน
<laughs> เอ้ย
อยู่อยู่
มันใกล้สิตกแล้วป้า
อยู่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 
โอ้ยมันก็คงกระยานมันดีด
พี่น้องเอ้ยสาวลาวมาหยาน้องงัว
จะเอาอย่าง ลอกมัน
เอาเอาหญ้าให้มันลูกเอาหญ้าให้มัน
กำลังตรงล่วงตรงล่วง
บีไปเอาหญ้าให้มันลูก
เอาเร็ว
หักมาหักมา
เอาเร็วเอาเร็ว
ห่วยห่วย
มันบาดเด้อหักเอาอันนั้นมันเป็นยังลูก
วายดิเอ้ย
เร็วๆลูกเร็วๆ
แม่มา
โอ้มันดีดมันดีดเจ็บ
เอาอีกดิ
ยังบ่ได้อีพี่น้องเอ้ย
เอาเล็บนี่นี่กะ
อยู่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 
แม่พองกำลังใส่สุดแมซี่เนี่ยเอา
สร้างเหตุเนาะใส่สุดเมซี่มาเนี่ยตามน้องงัว
แม่เอ้ยแม่ขาวอ่อน
เมซี่มาเอาดอกงัว
มันสิตกพี่น้องเอ้ย
โอ้
ดึงลวด
มาถ่ายรูปว่าเนี่ยลูก
แม่โอ๊ยพูดรถแม่
โอ้ยมันค่อยๆลูก
เดี๋ยวมันเจ็บ
อืม
มันดีดป่ะเขาพ่อพวกดึงไปด้วยนะถ้ามันเจ็บนะน้องป่า
มันน่าถ่ายเนี่ยเด้อ
ถ่ายอยู่
ถ่ายรูปเด้อเอาเอาเอาหญ้ามาให้มันกินอีกพี่
ดึงลงดิดูดป้าอีฮะอะไรดอกเนี่ย
ค่อยๆว้า
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องเจ้าแล้วเจ้าแล้วได้แล้วได้แล้วมาพี่น้องเมื่อวานนี่
ลายมาป่าไป
นี่นี่
อ๋อได้ลาย
นี่นะอะไรแล้วไปพี่น้อง
เสืออะไรก็ต้องกิน
ไปสิกิน
อีน่ะ
พักเบรกกัน
นี่เขาก็ได้น้องงัวเป็นทีเหียมห้อยเลยไปพี่น้องเมื่อบานนี่
ไป
เพราะว่าน้องงัวกับสาวลาวมันลูกไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ใส่สาวลาว
มาเอาหน่อย
อันน่ะมาเผามาเผาน้องงัวพี่น้องเอ้ยเกือบงัวดี
ว่าเหตุจังสี่ใช่ไหมพ่อ
เป็นไรลูกเป็นไรมีผู้โอ้ยมันดีดพี่น้องเอ้ยว้าย
ไปไปไปเมื่อ
เหยียบงัวเป็น
เหยียบงู
เมื่อเมื่อ
ตัวเหยียบงัวเป็นตัวฮะก็ตื่นพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้เปลี่ยนสูตรเลย
ไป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 
ไปพี่น้องไป
เดินไปย่างบิ
ได้อยู่บอกยี่คิดอันนั้นน่ะเขาให้เขาอยู่บอกเขาเขาได้แหละตีค่ะคือคือนักเรียนก็ได้แหละน้องเลยเนาะ
อืม
กูขอไปลูกเขาบ่เห็นกูเด็กเห็นเดี๋ยวเขาจะเห็นดิ
ย่างเที่ยวออกเที่ยวเขาเอื้อแห่งกระเตกภูมิเพราะว่า
นู่นผีอะไรย่อแล้วแน่
เดิน เดินตามแม่พองไป
คนต่อคนผีต่อผีเริ่มแล้วนะเอาไปเพเทยาเอาไปเทเอาไปเทยา
มาเบิ่ง
หนึ่งสองสาม
สบายดีป่ะไว้
สบายดี
สบายดีพี่น้องเออเอาตรงกันเลยชวนจะงาม
เอออันนั้นเอื้อจ้าเว้ยเกลือมันดีดเห็นเห็นเห็นมันนอนแม่เขาเลยไปจับมันมันลุกแล้วจองเมียนแบบนี้จองเมียนแบบนี้
แม่ใหญ่กำลังย่างมาเบิ่ง
อืม
ให้แต่มันบ่ดี
ไงสบายดีไงสบายดีพี่นะ
เออสบายดี
อันนี้มันขาดเลยเอาถิงรถบ่แม่
เออกระติกมาแล้ว สิไปกินหนังงัวอะไรพี่น้อง
จนเพลเขาจากนอนเออจนเพลจน
อ่ะพี่น้อง
สบายดีแม่
ตื่น
อันน่ะ
อ้อง
แม่น้องวีเอ้ย
พี่น้อง
เกือบงัวดีดคอยอ่ะสิมอบนาทีให้แม่น้องวีไปเติมพี่น้อง
โอ้ยว่ามันต้มน้ำมันเป็นกิน
<laughs> อีแม่ใหญ่ว่าบ่ให้แม่น้องวีเติมพี่น้องสงสัยจะลาสิได้ต้มเองแม่ใหญ่ต้มใส่ส้มยัง
มีผู้ไปเปิดน้ำเลยนะลูก
ได้มาพร้าวอยู่แล้วมันผมไป
โอ้ยไปเปิดน้ำแม่นะใบสุ
เลย
ใบส้มเสี่ยวก็อยู่หน้าฮะพูดแล้ว เดี๋ยวหาสิไปตรมพี่น้องไป
ว่ามันจบ
คลิปคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพระจากเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้เนี่ยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนบ้านนอกเนี่ยเด้อเพราะว่าเดี๋ยวสาวลาวสิไปต้ม
กินมัน ไม่ใช่
สาวลาวสิไปเอาใบสุ่ม
ลูกจะลูก
เดี๋ยว
ให้
อยู่จ้ะ
เฮ้ใบยังก่อน
ไปสู่เสียว
ใบจุ่มเสียวเขาว่าใบจุ่มเปียวว่าเอาเลยอามีดมมึงหน่อย
ต่อ
โอ้ยทำ
หอยแม่งจะดีเด้อแม่ลูก
ทำท่าพี่น้องเลย
เหม็น
ไปไปพี่น้องบ๊ายบายคลิปนี้อำลาพระจากแล้ว
บายบายพี่น้อง
บ๊ายบายพี่
บ๊ายบาย